ถึงวันนี้ผมจะแพ้แต่ผมแพ้แบบมีศักดิ์ศรี นะครับ ผมใส่เสื้อไทยแลนด์เห็นไหม ผมหมุนตัวเป็นเซเลอร์มูนเลย ไม่คิดเลยว่าพี่นนท์จะคู่กับภูมิ แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย ผมก็เลยสู้เต็มที่พี่ออฟบอกไหว พี่ออฟเขาไม่เคยกลัวความยากเลยนะครับ เขาพร้อมปะทะตลอด ผมก็เลยแบบ ลองดูซิมันจะแค่ไหนเชียว นะครับ อื้อหือเป็นเกมที่มันมากแล้วก็เหนื่อยมาก ดูดพลังผมเยอะมากคราวหน้าผมจะไม่วิ่งละ วิ่งแล้วก็มาตีแบดเนี่ยหมดแรงจริง ๆ เลย โอ้โหดูครับ เป็นไง ตบโอ้โหโอ้โหนะครับ มันต้องแท็กมือกันหน่อยละพี่ วันนี้ผมได้ข้าวผัดปูจากพี่หยวนนะครับ กินมาก่อนเล่นประมาณ ห้า นาที นะครับ อร่อยมากๆนะครับ แปดสิบ บาท เป็นไงฮะ โอ้โห แล้วมีคนแย่งกินด้วยนะ มีคนแอบกินคนหนึ่งดูคนนี้นะครับ พ่อหนุ่มรูปหล่อกล้ามโต นะครับ เป็นยังไงครับ บอกแล้วอร่อยไงเขาบอกกินแล้วจะตีได้ยังไง กินยังไงผมก็ตีได้นะครับ ปกติกินแล้วยังวิ่งได้เลย เพราะฉะนั้นเอาลองดูไป ถ้ามันจะแพ้มันไม่เกี่ยวกับข้าวหรอกพี่ มันเกี่ยวที่ฝีมือ ลองดูซิมา นี่ก็จัดเต็มเต็มที่แล้วเร็วเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้ละ วิ่งตบก็ตบได้หยอดก็หยอดได้ยัง ทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ เป็นกีฬาที่แบบว่าอาจจะต้องแบบต้องมีความแม่นประมาณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เรามันยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ไง นี่ดูเป็นไง ดูพี่ออฟ โอ้โห จัดเต็มเลยนะฮะ อายุไม่เกี่ยวเลย ใส่เดียวอย่างเดียว นี่ครับ ตบมาผมก็รับภูมิ โอ้โห ภูมิมัน <tsk> ไม่ปานีเลยอ่ะ ดูพี่นนท์อีกทีนึง อีกทีนึง อือหือ นี่เราก็เหนียวแล้วนะ พี่นนท์จะเอากี่ครั้งเนี่ย คือยอมน้องเฮ้อะภูมิใจเย็น เพื่อนกันนะออกออกโอเค คือมีแต่ลูกสวยๆอ่ะ ผมก็เลยถ่ายให้ดูแบบ อือหือไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าคือเขาเก่งกันทั้งคู่อ่ะ คือทั้งสามคนเขาก็เป็นมือหนักไง แล้วผมก็แบบคือกำลังพอพอเริ่มตีได้อ่ะ ยังไม่เก่งมากก็ มันก็เหมือนเด็กเล่นกับคุณครูเนาะ มันก็เลย อือหือนะครับโอ้โห ภูมิใจจริง ๆ นะครับ แท็กมือกันหน่อยพี่ คือไม่ชนะไม่เป็นไร แต่แค่นี้ก็ถือว่าได้สมเกียรติแล้วอะ จัดไปมัด อือหือ ตบยังไงก็รับได้ คือไม่รู้จะเหนียวไปไหนหยอดอีก อือหือ ดูครับเป็นไงฮะลีลาเขาไม่ธรรมดาสองคน อย่าเอาเขามาคู่กันสองคนเนี้ย ผมบอกเลย เหนื่อยนะครับ ตีออกเองซะละมัด เป็นไงลูกนี้ ภูมิใจเย็น มาลองดูซิพี่นนท์ยังไง พี่นนท์แก้ยังไงดี พี่ออฟฉีกแล้วฉีกแล้ว พี่นนท์มา พี่ออฟงัด ภูมิปัด อือหือไม่ข้ามนะครับ ดูตบเอาอีก พอแล้วมั้งผมว่าเบาเบาเบาได้เบา โอ้โห เราก็พยายามรับเต็มที่คือเหม่อไม่ได้เลยอะ มือเรานี่คือต้องแบบแบ็ครอเลยต้องรับตลอดดูดิ พี่ออฟนะครับผมบอกพี่ออฟ แบกผมหน่อยนะพี่ผมไม่ค่อยไหวละ ออกครับ โอ้โหเขายังชั่ว นะฮะดู ภูมิใจเย็น อือหือ คือเขาเร็วมากเลยตัวนั้นอะโอ้โห ดูดูเป็นไงครับ เป็นไง ออกไหมออก โอเคเขายังชั่ว นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกอะสนุกมากๆถ่ายเก็บไว้ดูนิดนึง นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สนุกไหมใส่เสื้อไทยแลนด์มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับ ดู พี่ออฟเขาก็เล่นเต็มที่แล้วแต่มาร์ทสิเป็นตัวถ่วงจนได้ แพ้แบบสมศักดิ์ศรี โอ้โคตรมันเลย โอ้โห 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 นี่มันแบบ ศึกบนฟ้านี่นะ